กองทุนกยศ.ของเราเนี่ยเป็นกองทุน เมตตาธรรม คือกองทุนที่ตั้งขึ้นมาด้วยจิต อันบริสุทธิ์ที่อยากจะเห็นความเจริญก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองความเจริญมั่นคง ทั้งสติปัญญา และจิตสำนึกของคนในชาติเยาวชนของชาติเพียงพอที่จะรักษา อนาคตของตัวเองและก็อนาคตของ น้องๆที่จะตามมาได้ด้วย หมายความว่านึกถึงรุ่นน้องต่ออีกเช่นเราปลูกผลไม้รากไม้ กินหมดแล้วแต่เราไม่เพาะเมล็ดพันธุ์ต่อ ข้าวโพดมะละกอฟักแฟงแตงกวาเนี่ยมันมีเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราหย่อนลงดินหน่อยนึง ประเดี๋ยวรุ่นน้องของเราเนี่ยลูกหลานของเราก็ได้กินต่อ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ดอกผลเหล่านี้ มันจะงอกเงย มันจะงอกเงยเหมือนเราเพาะเมล็ดพันธุ์พืชลงในดินนั่นแหละรดน้ำพรวนดิน เราได้กินด้วย ลูกหลานของเราได้กินด้วย ผืนแผ่นดินเขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วย แต่ถ้าเราถอนทิ้งถอนทิ้งทุกคนมาก็มาถอนทิ้ง กินแล้วก็ตัดทิ้งตัดไปด้วยไม่ปลูกเลยแม้แต่คนเดียว ในที่สุดเราก็ไม่มีแม้แต่พืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่จะ กินกันกยศ.เนี่ย เป็นเสมือนกับบ่อน้ำดื่ม อยู่ในตุ่มเต็มแล้ว ถ้าทุกคนดื่ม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  คนมาทีหลังก็ไม่ได้ดื่มนะมันหมดแล้ว แต่ถ้าทุกคนดื่มแล้วเติมตามกฎกติกาเติม ไม่ได้เติมมากเติมทีละนิดทีละนิดทีละนิด น้ำมันก็จะเต็มตุ่มตลอดเวลา พระอาจารย์อยากจะให้น้องๆที่มีโอกาส ได้รับ ทุนจากกยศ.ของเราแล้วเนี่ย ได้ลองหลับตาคิดดู ว่านอกจากเราดื่มน้ำในบ่อนี้แล้วเนี่ยยังมีคน ที่เดินทางตามหลังมาติดๆอีกมากมายมหาศาล ถ้าเราไม่เติมน้ำลงไปในตุ่มให้เต็มไว้เนี่ย น้องๆเขาจะเป็นอย่างไร อย่าคิดว่าเขาไม่สำคัญนะเขาสำคัญมาก เราก็สำคัญมาก ถือว่าเส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางของคนขาดแคลน คนที่ ไม่มีโอกาสทางด้านการศึกษาแต่วันนี้ไม่ขาดแคลน อย่าทำให้มันขาดแคลนนะเพราะเราไม่ขาดแคลนแล้ว และความสุขความอุดมร่มเย็น ความอิ่มหนำสำราญเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราเอง ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้า สำหรับ เยาวชนทุกคนที่ ได้โอกาสอย่างดี ในชีวิต ขอ อำนวยพรให้มีความสุขสวัสดี และมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในการศึกษา ในการทำงาน และก็การช่วยเหลือเกื้อกูล ให้กองทุนอันเป็นเสมือนกับบ้านเกิดของเราตุ่มน้ำของเราเนี่ย มีความเจริญมั่นคงยั่งยืนตลอดไปขอเจริญพร